แซด เอ็กซ์ สิบ สามแสนหนึ่งหมื่นบาท โอ้ สุดยอด คิวบิกราคาเริ่มที่ หมื่นแปดพัน แอนนั่นแม่ วันนี้แพรอยู่ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย แพรจะพาทุกคนมาดูการประมูลรถมอเตอร์ไซค์เล็กและบิ๊กไบค์ว่ามีวิธีการยังไงบ้าง ตามดูกันเลยดีกว่า ไป ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะประมูลเขาก็จะนั่งตรงนี้ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอารถเนี่ยค่อยๆเข้าไปต่อแถวนะ แล้วก็เริ่มประมูล พี่ที่แบบเป็นโฆษกนะคะ เขาก็จะคอยนับคอยบอกราคาตั้งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการที่เราจะมานั่งตรงนี้ได้จะต้องลงทะเบียนก่อนวางเงิน ห้าพัน บาทนะคะ ก็สามารถประมูลได้เลย เอายัง เอ็ม ที ศูนย์เก้า เสียงดีโคตรๆเสียงดีอ่ะชอบมากเลยไปเดี๋ยวไปดูคันต่อก่อน ยามาฮ่า สาม เริ่มที่ เจ็ดหมื่น บาท เฮ้ยเจ๋งไหม ตัวนี้ไม่อยู่ที่ หกพันสองร้อย ทุกคน ไทอัม วัน แอล ยู ที หนึ่งร้อย ราคาเริ่ม สองแสนสองหมื่น บาท ที่นี่นะทุกคนเขาเคลมว่ารถเขาอะเน้นใหม่แล้วก็ไม่น้อย โอ้ สุดยอด คือท่อคือจัดเต็มมาแล้วนะทุกคน แซด เอ็กซ์ สิบ ปี สองพันยี่สิบ ไม่ สองหมื่น ราคาเริ่ม สามแสนหนึ่งหมื่น บาท โซนนี้นะคะทุกคน ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาททุกคัน แบบว่าดูไม่ถูกเลยว่าจะไปเลือกคันไหนดี ซื้อแล้วนะคะ มี เอ็กซ์ Max ด้วยนะจ๊ะ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท เขาก็จะบอกเลยว่าที่มาที่ไปยังไงวันที่เท่าไหร่ เขาบอกว่าเน้นรถสภาพสวยแล้วก็ไม่น้อย
หนึ่งสองแปด
ปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะเข้ามาประมูลเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง แล้วมีประมูลทุกวันไหนบ้างคะพี่วี
เข้ามาประมูลได้ที่หน้าลานนะครับ หรือจะประมูลอ่านออนไลน์ก็ได้ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์สหการประมูล ดับเบิลยู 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 เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นี่เราจะมีการประมูลกันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์ส่วนบิ๊กไบค์ที่น้องแพรมาก็จะมีทุกวันอังคารที่ สอง ของเดือน แล้วก็เสาร์สุดท้ายของเดือนครับผมค่ามัดจำป้าย ห้าพัน บาทนะครับ ไม่ว่าประมูลได้หรือไม่ได้เราจะคืนให้ทั้งหมดเลย
ขอบคุณพี่วีมากนะคะ
ง่ายๆมากขอบคุณครับ
ง่ายมากจริงๆ เดี๋ยวแพรจะสอนวิธีการเข้าให้ดู ทุกคนคะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือการประมูลแบบเรียลไทม์และราคาก็คือตอนนี้ที่วิ่งอยู่คือราคาที่เขากำลังประมูลกันอยู่ ถ้าเราสนใจเราค่อยคลิกคำว่าประมูล ถ้าเราเคาะที่ราคาไหนก็คือราคานั้นที่เราเลือก ตรงนี้คือสดๆเลยนะคะทุกคน เราลงไปแล้ว ห้าพัน บาทเราจะได้คืนไหมได้คืนหมดนะคะทุกคน แต่คนที่ลงออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทิ้งเงินไว้ในระบบเลยเผื่อการประมูลครั้งหน้า ตรงนี้เป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็เจ๋งมากเลยนะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศการประมูลรถของสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย แพรหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจรถมือสองสภาพดีไมล์น้อยแพรบอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเขามีรถเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วย แล้วเจอกันใหม่กับแพรคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย